อันนี้จะนำลิเกมาให้ท่านได้ชมนะครับพร้อมลิเกขอเชิญเลยครับซ้ายมือท่านจะพบกับนางเอกสาวแสนสวยบุญญาวัน ขวามือของท่าน ดาวร้ายหุ่นบอบบาง ดาวร้ายจากเมืองพิจิตรครับ นางเอกจากสุโขทัย ทั้งสองเรื่องกำลังเข้มข้นเลยนะครับ
กล่าวถึงจอมโหดใจเหี้ยม
สงบเสงี่ยม งดงาม
ถ้าหากโมโหใครอย่ามาห้าม
ไม่เคยทำสามเสื่อมเสีย
อยากจะใหญ่โตอินเตอร์
ไม่อยากทะเยอทะยาน
หัวใจเข้มแข็งเข้าคัน
รู้สึกว่ามันอ่อนเปลี้ย
วันนี้จะไปฆ่าเจ้าชาย
ไปไหนไม่ไหวเพลียเพลีย